รู้ทันป้องกันเบาหวานความดัน ขอแนะนำของขวัญจากธรรมชาติ DB9 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลสุขภาพแบบองค์รวม และฟื้นฟูสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ด้วยสมุนไพรและสารสกัดจากธรรมชาติ 9 ชนิด อุดมไปด้วยสารสกัดสำคัญอย่างพลูคาว ผงอาร์ติโชก ใบหม่อน ผักเชียงดา เจียวกูหลาน มะระขี้นก เมล็ดลินิน และมะขามป้อม โปรโมชั่นพิเศษสุดเพื่อคุณและคนที่คุณรัก DB9 1 กระปุก 30 แคปซูล ราคาปกติ 990 บาท โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ 1 กระปุก แถมฟรี 2 กระปุก รวม 90 แคปซูล จากปกติ 2,970 บาท แต่คุณจ่ายเพียง 990 บาท เท่านั้นยังไม่พอ แถมฟรี คอลลาเจนบำรุงกระดูกข้อและเข่าจำนวน 5 ซอง คุ้มยิ่งกว่านั้น สั่งซื้อ 2 กระปุกวันนี้ แถมฟรีถึง 4 กระปุก รวม 6 กระปุก จากปกติ 5,940 บาท แต่คุณจ่ายเพียง 1,800 บาท เท่านั้นยังไม่พอ แถมฟรีคอลลาเจนบำรุงกระดูกข้อและเข่าจำนวน 10 ซอง และกาแฟกระชายขาวต้านโควิด 10 ซอง โปรคุ้มยิ่งกว่าคุ้มขึ้นไปอีก เมื่อซื้อ 4 กระปุก แถมฟรีถึง 8 กระปุก รวม 12 กระปุก จากปกติ 11,800 บาท แต่คุณจ่ายเพียง 3,500 บาท เท่านั้นยังไม่พอ แถมฟรีคอลลาเจนบำรุงกระดูกข้อและเข่าจำนวน 20 ซอง และกาแฟกระชายขาวต้านโควิด 20 ซอง ฟรีทันที โทรสอบถามเพิ่มเติม หรือโทรสั่งซื้อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลยนะคะ ส่งตรงถึงหน้าบ้าน แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
MAYAENTERTAIN
วันนี้อยู่กับแจ๊กกะลีนค่ะ
อยู่กับน้องจุ๊บแจงแสงอุตสาหดามณีศรีสวัสดิ์บอกให้ใส่นามสกุล
โอ้ไม่ไหวนะแม่ยาวจำไม่ได้
ทำไมคะ
อาจจะเป็นยังไม่ได้กิน กินแบบอะไรที่มันเสริมสุขภาพอะไรเงี้ยแม่
อุ้ยแต่จะบอกว่าเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะคะสำหรับ
อ๋อ
DB9 ค่ะดูแลสุขภาพของคุณนะคะทั้งครอบครัวเลยค่ะวันนี้มากับโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
ค่ะ
ซื้อ1กระปุกแถมฟรีอีก2กระปุกแถมคอลลาเจนอีก5ซองค่ะราคา990 บาทแต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มซื้อ2กระปุกแถมฟรีอีก4กระปุกแถมคอลลาเจนอีก10ซองกาแฟนะคะอีก10ซองจ่ายเพียง 1,800 บาทแต่ถ้าเกิดโปรใหญ่สุดคุ้มค่ะซื้อ4กระปุกแถมฟรีอีก8กระปุกแถมคอลลาเจน20ซองแล้วก็กาแฟอีก20ซองจ่ายเพียง 3,500 บาทเท่านั้นค่ะ
สนใจโทรมาตอนนี้ได้เลยนะคะเบอร์ขึ้นให้หน้าจอแล้ว 026669456 มีบริการเก็บเงินปลายทางนั่นเองค่ะเพราะสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะคะดังนั้นต้องเอาใจใส่ตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ถูกค่ะ
เอาละค่ะเรามาดูข่าวบันเทิงของเราดีกว่านะคะต้องบอกว่าช่วงเมื่อวานนี้แหละค่ะ
โอ้
ต้องยกมือขึ้นแบบนี้เลยข่าวนี้
ใช่ค่ะ
น้องอะตอมสัมพันธภาพบวชแล้ว
อุ้ยอนุโมทนาสาธุ
ใช่นะคะ คือก่อนหน้านี้เราได้เจอคุณอะตอมนะคะเขามาที่ช่องเราเนี่ยแหละค่ะเราก็เลยถามไถ่กันนะคะแต่ว่าตอนนี้คุณอะตอมน่ะบวชแล้วเป็นพระอะตอมนะคะถามไถ่กันนะคะเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดรถคว่ำเมื่อประมาณ8
ค่ะ อืม ค่ะ
เดือนก่อน
ใช่ค่ะ
ที่ต่างจังหวัดตอนนั้นหลายคนตกอกตกใจนะคะพอพูดตามตรงก็เกือบแบบเฉียดตายกันเลย
อื
ล่าสุดนะคะตอนนี้ก็คือเริ่มกลับมาฟื้นฟูร่างกายแล้วนะคะจนกระทั่งได้บวชเนี่ยแหละค่ะแต่ว่านิ้วทางขวานะมันหลุดไปแม่ก็ต้องแบบว่ารักษาอีกนะคะ
ม อืม ค่ะ อืม จริงค่ะ
อาการโดยรวมจะเป็นยังไงนะคะแล้วเขาจะกลับคืนสู่วงการหรือเปล่าไปฟังสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ
ก็หลังจากเกิดอุบัติเหตุผมก็ผ่าตัดทั้งหมด4รอบ
อืม
นะครับแต่ว่าปลายนิ้วชี้มือซ้ายเนี้ยคือขา
ค่ะ อืม
ดในจุดเกิดเหตุนะครับแต่ว่ามันเป็นมือซ้ายเราก็เลยไม่ได้ซีเรียสมากเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
นะครับตอนแรกเนี่ยคุณหมอเขาจะตัดนิ้วชี้ทิ้ง นะครับแต่ว่านิ้วชี้มันยังขยับได้มันยังใช้งานได้
อืม ค่ะ
เขาก็เลยอยากให้เอาไว้ นะครับอยากให้เอาไว้ก่อนก็เหลือผ่าตัดอีกครั้งเดียวเพื่อจะทำชั้นเพื่อให้มันงอได้นะครับเพื่อให้มันงอได้
ค่ะ ค่ะ
ก็ ต้องบอกว่า อาการหลังที่ เกิดเหตุเนี่ยก็เรื่องความจำยังไม่ 100% นะครับก็ยังมีพูดผิด
ค่ะ อืม
กับเพื่อนๆอยู่นะเพื่อนๆก็ยังหัวเราะขำกันเล่นๆนะครับตอนนั้นที่เกิดเนี่ยเรากำลังขับรถไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ
ค่ะ
เพราะต้องบอกว่าเราทำนำเข้าส่งออกทำงานชายแดนอยู่นะครับ
อืม
แล้วก็มีโกดังอยู่ที่แม่ฮ่องสอนนะครับ
อืมเป็นธุรกิจของเราค่ะ
ใช่ครับแล้วก็พอขับรถไปเนี่ยเราเกิดไปลื่น
ค่ะ
แล้วก็รถไปฟาดกับต้นไม้
อืม
นะครับ ช่วงที่ลื่นเนี่ยฝนตก2วัน
อืม
นะครับทั้งที่เราเป็นคนชอบความเร็วนะแต่ว่ามันเกิดเหตุเพราะว่าลื่นแล้วก็ไปฟาดกับต้นไม้ครับผม
ค่ะ อืม
จำอะไรไม่ได้
ค่ะ
จำอะไรไม่ได้เลยจนตอนนี้ก็ยังจำอะไรไม่ได้จำไม่ได้ว่าเกิดเหตุได้ยังไงใช่
จำไม่ได้ มันวูบเดียวเนาะ อืม
เกิดเหตุได้ยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่เพิ่งมารู้ตอนหลังว่าเฮ้ยหนักเว้ย
ค่ะ อืม
ดูจากภาพข่าวที่ลงนะฮะ
ค่ะอืม
รักษาตัวที่โรงพยาบาลลำปางเนี่ย45วันนะครับ แต่45วันที่อยู่ที่ลำปางเนี่ยเราจำไม่ได้เลย
อืม
จำไม่ได้เลยครับ
ค่ะ
เราเพิ่งมาดู คลิป วิดีโอที่แฟนถ่ายไว้
ค่ะ
เราถึงเห็นโอ้โหเราขนาดนี้เลยวะ
อืมื
เหม อนอีกคนนึงอะ
ค่ะ
เหมือนอีกคนนึงไปเลยเหมือนคนเพ้อเจ้อไปเลยอะครับแต่ดีที่ว่าหลังจากเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเรามีความคิดของเราที่ดีขึ้น
อืม
คิดถึงแต่เรื่องดีๆ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่มีอะไรที่
อืม
ที่คิดไม่ดีเลย
ค่ะ
คิดถึงแต่คนดีๆแล้วอยากคบกับแต่คนดีๆจริงๆอันนี้มันเป็นความคิดที่แบบดีความคิดที่ดีกับตัวเราเองด้วยนะครับแล้วก็เป็นผลดีกับผู้อื่นด้วยครับคนตายไปแล้วเกิดใหม่อ่ะเหมือนต้องบอกว่าเราตายไปแล้วเกิดใหม่จริงๆนะ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
บอกว่าเราดูจากภาพเนี่ยคือเราไม่หายใจแป๊บหนึ่ง
อืม
แสดงว่ามันต้องมากกว่า6นาที6นาทีนี่คือกู้ภัยเขาเอาครีมได้ตัดหลังคารถไปแล้วมาข้างนอกแล้วเขาถึงปั๊มหัวใจนะ
ค่ะ อ๋อ
แสดงว่าเราต้องไม่หายใจก่อนหน้านั้นนะ <laughs> เนื้อออกไหม
อืม ปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์มันมีจริงครับแล้วก็
ค่ะ
ถือว่าเราโชคดีมากนั่นทำให้เรา
ค่ะ
ถึงอยากทำแต่สิ่งดีๆเพื่อผู้อื่นครับ
ค่ะ
เพราะเราไม่รู้ว่าเราไปเมื่อไหร่
อืม
โดยแล้วก็ มาเจอเพื่อนแบบนี้อีก เรายิ่งคิด มากเข้าไปใหญ่ว่าทีนี้เรา คงจะต้องระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างทุกย่างก้าวนะครับแล้วก็อยู่กับคนที่รักเราและเรารักจริงๆนะครับแล้วก็ต้องจริงใจกับเพื่อนมนุษย์
อืม
ทุกคนให้มากๆนะจะพูดอะไรออกจากปากไปต้องคิดทุกฝีก้าว
หูยอีกหนึ่งคนนะคะที่บอกว่ารอดชีวิตแบบหวุดหวิดจริงๆ
ค่ะ ใช่ แล้วก็ในช่วง2-3อาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็จะได้เห็นว่าอะตอมเนี่ยเขาเป็นเพื่อนสนิทแตงโม
จริง
ไปทุกงานแล้วก็ออกมาโพสต์แบบเรียกร้องความยุติธรรมเยอะมากจริงๆนะคะอืม
ใช่ค่ะ นะคะยังไงก็กราบอนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุค่ะ
อืม ใช่พระอะตอมสาธุอ่า
มาอีกหนึ่งหนุ่มนะคะน้องนัทนะคะสุรศักดิ์นะคะเผยเลยนะคะการอกหักเนี่ยทำให้แบบว่ามีแรงบันดาลใจในการแต่งเพลง
ค่ะ อ๋อน้องนัทที่เป็นแบบแชมป์ไม่หมดหนี้ป่ะแม่โอ้
ใช่ 18 สมัยอ่ะคิดดู
ดังมาก จริงคนนี้คือแบบเสียงดีมากแล้วก็ดังมากจริง
โอ้โหต้องบอกอีกนะคะว่าตัวน้องเองเนี่ยได้อยู่นะคะเป็นศิลปินลูกทุ่งนะคะค่ายข้าวสารแลนด์นะคะเพลงขออนุญาตฮู้สึกนะคะเขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งบทเพลงนะคะที่ให้การต้อนรับอย่างดีนะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
อาจจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวไปฟังนะคะกับน้องนัทกันเลยค่ะ
ครับผมสำหรับที่มาของเพลงนี้นะครับ เพลงนี้เนี่ยคำร้องทำนองนะครับ แต่งโดยอาจารย์ข้าวหอมมะลิครับ เป็นเพลงสไตล์อกหักอกหักครับ ซึ่งอาจารย์เดชเนี่ยก็ได้ส่งเพลงนี้มาให้ผม แล้วผมก็ชอบในเพลงนี้ ชอบในเนื้อหาของเพลงครับ ก็เลยตัดสินใจเอาเพลงนี้มาเป็นซิงเกิลแรกของผมครับ เพลงนี้ใกล้เคียงกับตัวเราไหมเหรอครับ ก็ใกล้นะครับ ใกล้แรกคือใกล้ในเรื่องของทำนองหรือว่าวิธีการร้องหรือแม้กระทั่ง การใช้คำต่างๆ ผมคิดว่าน่าจะเป็นสไตล์ของผมอะไรก็น่าจะร้องออกมาได้ดีเลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเนื้อเพลงเนี่ยมันเป็นเนื้อเพลงที่เศร้า แล้วก็เป็นเนื้อเพลงอกหัก ซึ่งมันก็เข้ากับผมกับชีวิตผมบางส่วนอะไรเงี้ยในช่วงม.ปลายหรืออะไรเงี้ยมันก็มีอารมณ์อกหักบ้างอะไรเงี้ยก็เลยน่าจะเป็นประมาณนี้ครับ เพลงนี้มีเสน่ห์ตรงไหนนะครับ น่าจะเป็น ทำนองของเพลงแล้วก็ เนื้อหาของเพลงนะครับที่มันสอดแทรกไปด้วยความเจ็บปวดทุกๆคำอะไรเงี้ยแล้วก็ เนื้อร้องเนี่ยมันมีบางคำที่มันต้องเล่นให้มันแบบเศร้าๆอะไรเงี้ยแล้วก็ทำนองที่มัน กินใจอะไรเงี้ยน่าจะเป็นเสน่ห์ของเพลงนี้ครับการทำงานยากไหมเหรอครับก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เพราะว่าเราก็ผ่านการฝึกฝนแล้วก็ทำการบ้านมาเป็นอย่างดีก็ เอาประสบการณ์จากการร้อง cover หรือแม้กระทั่งการออกรายการต่างๆอะไรเงี้ยก็มันเป็นประสบการณ์ทำให้เรารู้สึกว่าการทำงานมันก็ไม่ได้ยากแต่ว่าเราก็ทำให้มันเต็มที่ครับผมก็หวังว่าผลงานออกมามันจะดีอย่างที่เราตั้งใจไว้ครับครับผมสำหรับการถ่ายทำ MV นะครับในวันนั้นก็สนุกครับสนุกใช่ครับก็ถ่ายตั้งแต่เช้าเลยก็เสร็จประมาณเกือบ 4-5 ทุ่มอะไรเงี้ยก็ทั้งวันเลยในวันนั้นก็ในช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นช่วงเช้าถึงช่วงเย็นเนี่ยจะเป็นการถ่ายเส้นเรื่องครับแล้วก็ในช่วงกลางคืนเนี่ยก็จะไปถ่าย MV เขาเรียกว่าอะไรถ่ายซิงค์ครับผมถ่ายซิงค์ครับผมบรรยากาศก็สนุกครับทุกคนก็ มีส่วนร่วมในงานเยอะอะไรเงี้ยก็ช่วยกันในการดูในเรื่องของการแสดงหรือแม้กระทั่งทีมงานต่างๆก็ช่วยกันดีแล้วก็สนุกครับพี่ๆทุกคนน่ารักครับครับผมสำหรับ การได้ร่วมงานกับค่ายเพลงข้าวสารแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นค่ายเพลงที่ สนุกมากๆคือผมชอบในการทำงานหลายๆอย่างพี่ๆทุกคนคือน่ารักอะไรเงี้ยสามารถคุยกันได้ทุกเรื่องปรึกษากันได้ทุกเรื่องคือมันเป็นการทำงานที่ผ่อนคลายแล้วก็มีความสุขครับสำหรับการได้ร่วมงานกับค่ายเพลงข้าวสารแลนด์ครับก็แน่นอนเลยครับประสบการณ์ของการประกวดเนี่ยมันช่วยเราได้มากมากๆเลยครับในเรื่องของ การแกะเพลงการฟังเพลงหรือว่าการทำการบ้านกับเพลงเพราะว่าตอนที่เราประกวดเนี่ย เพลงหนึ่งเพลงที่เราจะเลือกไปแข่งแล้วเราเลือกที่จะร้องเนี่ยเราก็ต้องทำการบ้านอย่างของมันให้เต็มที่ทั้งฟังทั้งร้องแล้วก็ทั้งแกะรายละเอียดลูกเล่นต่างๆก็ถือว่าช่วยได้มากในส่วนของการแกะเพลงตรงนี้ครับผมก็ช่วยได้มากเลยครับครับยังไงก็ฝากเพลงขออนุญาตหูสึกนะครับไว้กับแฟนๆพี่ๆแม่ๆ FC ทุกๆคนเลยนะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานเพลงนี้ด้วยนะครับสามารถเข้าไปรับชมได้นะครับที่ช่อง YouTube ข้าวสารแลนด์นะครับหรือว่าจะ search เข้าไปว่าเพลงขออนุญาตรู้สึกณสุรศักดิ์ก็ได้นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
นี
เรียกว่าเป็นคนหนุ่มที่มีความสามารถมากนะคะ
่
แล้วก็ติดตามได้กับค่ายข้าวสารแลนด์ของเขาด้วยค่ะ
ถูกค่ะ และที่สำคัญนะคะเป็นเด็กที่แบบว่าฝึกฝนตนด้วยตัวเองร้องเพลงไง
ค่ะ จริงสุดยอดเลยนะคะ
อ่ะ
คุณผู้ชมมาดูกันต่อกับมายาเรตติ้ง
เรตติ้ง
วันนี้นะคะเราจะพาไปดู 5 นางเอกเดินดินทำเพื่อสังคมค่ะต้องยอมรับนะคะว่าช่วง
โอ้โห
2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือประเทศไทยเราเจอหลายวิกฤตมาก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิด
ใช่ค่ะ
เรื่องเศรษฐกิจล่าสุดนะคะผลกระทบจากสงครามอีกนะ
โอ้โห
โหมันหลายอย่างมากนะคะ แล้วก็มีหลายคนนะคะในวงการบันเทิงที่เป็นแบบนางเอกเป็นดารา แต่ว่าจริงๆแล้วคือชีวิตจริงเป็นนางฟ้า
ใช
คอยช่วยเหลือคนเยอะมากเลยนะคะ
่
วันนี้เรารวบรวมให้ดูค่ะ ท่านแรกเลยนะคะ คุณไดแดน่านะคะ ก็มีผู้ติดตาม IG ตอนนี้ก็คือ
อืม ค่ะ
351,000 นั่นเองนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าพี่ไดเป็นคนหนึ่งที่ออกมาช่วยเกี่ยวกับเรื่องโควิด
อืม
-19 นะคะทำโครงการต่างๆมากมายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ร่วมด้วยช่วยกับกลุ่มเส้นได้ค่ะ ซึ่งพี่ไดของเราเนี่ยค่ะก็ทำหน้าที่ขับเคลื่อนหลาย ๆ อย่างนะคะ เรียกได้ว่านะคะคอยช่วยเหลือแล้วก็หาสถานที่สำหรับคนที่ติดเชื้อโควิดนะคะเขาเรียกว่าศูนย์กักกันก่อนนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเรี่ยวแรงสำคัญเลยนะคะในการดูแลตรงนี้ด้วยนะแม่นะ
ใช่ จริงค่ะอันดับ
ค่ะ
4 นะคะคุณเก๋ชลดานะคะบอกได้เลยมียอดติดตามนะคะ1,400,000ค่ะไม่ได้มีภาพสวยๆให้แฟนๆได้ติดตามทาง IG อย่างเดียวนะคะเพราะเมื่อไหร่นะคะที่มีปัญหาเร่งด่วนเกี่ยวกับการขอความช่วยเหลือนะคะน้องเก๋ชลดาเมฆราตรีนะคะผู้ก่อตั้งและประธานนะคะมูลนิธิ The Voice นะคะเสียงจากเราก็มักจะใช้พื้นที่โซเชียลนะคะเป็นกระบอกเสียงแต่ที่ผ่านมานะคะโครงการนะคะมูลนิธิ The Voice นะคะเสียงจากเราเนี่ยได้รับความช่วยเหลือนะคะเรื่องน้องแมวน้องหมาไปมากมายช่วยบรรเทาทุกข์และก็สร้างรอยยิ้มให้กลับคืนมาของคนนะคะที่เลี้ยงสัตว์หลายๆคนค่ะทั้งที่มีเจ้าของไปจนถึงนะคะสุนัขและก็แมวจรจัดค่ะจนกลายเป็นอีกหนึ่งพลังนะคะที่สำคัญที่ช่วยเหลือสัตว์สี่ขาได้รับความช่วยเหลืออย่างแบบว่าเวลาหมาสัตว์เดือดร้อนไม่มีที่อยู่เนี่ย
ใช่ต้องนึกถึงพี่เก๋ตลอดเลย
น้องเก๋จะจัดการให้ค่ะ
ค่ะมาตามกันต่อกับแม่บุ๋มปนัดดาของหนูนั่นเองนะคะมียอดติดตามใน IG 2 ล้านคนค่ะต้องบอกว่านะคะจริงๆแล้วพี่บุ๋มเขาทำหลายหน้าที่นะคะแล้วก็ดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการวิสามัญคณะกรรมการพิจารณาศึกษาแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหาข่มขืนและล่วงละเมิดค่ะซึ่งได้ลงเขาเรียกอะไรลงมติกันเมื่อวันที่
อืม ค่ะ
20 มกราคมเมื่อต้นปีที่ผ่านมาค่ะอีกส่วนหนึ่งแล้วนะคะก็เป็นประธานองค์กรทำดีด้วยซึ่งนอกจากปัญหาการล่วงละเมิดทางเพศแล้วนะคะพี่บุ๋มนะคะก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์นะคะคอยช่วยเหลือประชาชนในรูปแบบต่างๆล่าสุดก็เห็นใน
อืม
IG นะคะบอกว่าตอนนี้โควิดหนักมากแล้วก็เปิดรับบริจาคด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะอันดับ 2 นะคะแพนเค้กเขมนิจค่ะยอดติดตามนะคะ2,700,000ค่ะต้องบอกนะคะน้อยคนมักจะรู้นะคะว่าน้องแพนเค้กเนี่ยเขมนิจนะคะคือหนึ่งในสมาธิของมูลนิธิร่วมกตัญญูเอ้ยเราก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ
ถึงแม้ว่านะคะจะไม่ค่อยเห็นภาพของเธอลงพื้นที่เหมือนคนบันเทิงรายอื่นๆค่ะแต่บทบาทสำคัญของน้องแพนเค้กนะคะในมูลนิธิร่วมกตัญญูก็คือการลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือแจกสิ่งของบรรเทาทุกข์เป็นหลักค่ะนอกจากนี้นะคะเจ้าของ IG ที่มียอดติดตามนะคะ2,700,000นะคะยังทำความดีเพื่อสังคมอีกค่ะจนแบบว่าภาคลักษณ์ของเธอนะคะมักจะกลายเป็นทูตในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นทูตทางศาสนาทูตด้านการท่องเที่ยวไปจนถึงนะคะทูตโครงการรณรงค์มะเร็งเต้านมของสภากาชาดไทยด้วยและก็ทูตใจดีมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กแต่ละโครงการนะคะต้องบอกว่าแพนเค้กนะคะมีส่วนสำคัญในการทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงให้ประชาชนได้เห็นคุณค่าและตระหนักในปัญหาต่างๆได้ดีด้วยค่ะ
มากันที่อันดับหนึ่งได้แก่คุณอ้ำพัชราภานั่นเองนะคะก็มียอดติดตามใน IG
โอ
13.9 ล้านค่ะ
้
ต้องบอกว่านะคะนอกจากเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งของช่อง7แล้วนะคะคุณอ้ำคืออยู่ในวงการมายาวนาน
ค่ะ
25 ปีแล้วนะคะความเป็นคนที่สวยรวยเสน่ห์แล้วก็แบบสร้างความบันเทิงกับคนทั้งประเทศเนี่ยแฟนๆทั้งประเทศเนี่ยมีอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ อืม
ที่ผ่านมานะคะคุณอ้ำยังเป็นคนหนึ่งนะคะที่เป็นนางเอกทำเพื่อสังคมเยอะมากร่วมด้วยช่วยกันนะคะทั้งแบบ ปิดทองหลังพระทั้งที่ทำออกข่าวก็เยอะมากนะคะ
ถูก อืม
รวมไปถึงการแบบใช้พื้นที่ในอินสตาแกรมส่วนตัวช่วยน้องหมาน้องแมวทุกครั้งที่มีหมาแมวที่หายไปหรือว่าต้องการความช่วยเหลือพี่อ้ำก็เต็มใจโพสให้เลย
ค่ะ โอ
นะคะแล้วก็คือเขาก็เคยลงพื้นที่ด้วยนะคะช่วยน้องหมาน้องแมวเวลาขับรถไป้เจอเนี่ยก็โอ้โหเอาของจงของแตกน้องหมาเจ็บน้องหมาอะไรเนี่ยดูแลตลอดดีมากเลยนะคะ
้ โอ โอ้ ดีนะคะอุ้ยขอให้บุญกุศลนะคะขอให้นางฟ้าของเราทั้ง5คนนะคะเจริญเจริญยิ่งขึ้นนะคะสาธุ
ค่ะ ใช่ แต่ก่อนไปวันนี้นะคะฝากไว้ด้วยกับโปรโมชั่นดีๆจาก
ค่ะ
DB9 ค่ะ
โอ้ยต้องบอกว่าดีมีนายนะคะขายดีมากยอดดีเป็นระดับหนึ่งนะคะและที่สำคัญดูแลสุขภาพของคุณนะคะและคนในครอบครัวค่ะวันนี้โปรโมชั่นเน้นย้ำกันอีกทีค่ะซื้อ1กระปุกแถมฟรี2กระปุกนะคะแถมคอลลาเจนอีก5ซองราคา990 บาทแต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มซื้อ2กระปุกแถมฟรีอีก4กระปุกแถมคอลลาเจน10ซองและกาแฟอีก10ซองค่ะจ่ายเพียง 1,800 บาทเท่านั้นแต่ถ้าโปรแบบว่าทานทั้งครอบครัวเลยค่ะซื้อ4กระปุกแถมฟรีอีก8กระปุกแถมคอลลาเจน20ซองและก็กาแฟนะคะอีก20ซองค่ะจ่ายเพียง 3,500 บาทเท่านั้นค่ะ
โปรปังแบบนี้รีบโทรมาเลยนะคะ 026669456 ค่ะสุขภาพแข็งแรงสุขภาพใจก็ต้องมาด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามชมรายการของเราด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะแจ๊กกะลีนค่ะวันนี้นะคะแจ๊กกะลีนและจุ๊บแจงต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ